นี้แดดมาเลยค่ะ ก็เราเปลี่ยนใยกล้องแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ต้อมขับใยกล้องถ่ายไป อันนี้เมื่อกี้แอบถามว่าเขามีควบคุมหรือว่าจำกัดความเร็วมีเครื่องดักจับความเร็วแบบเมืองไทยไหม น้องๆบอกว่าที่นี่เขาจะแจ้งว่าเออเขามีดักจับความเร็วอยู่นี้ แต่เราก็รักษาความเร็วไว้ไม่ให้เกินหนึ่งร้อยเพราะว่าถนนโล่งแต่ว่าเป็นถนนขึ้นลงเขาตลอด สวยๆ นี่ไง เห็นไหม maximum เก้าสิบ อ่าแล้วก็กดตบลงมานิดนึง
พี่ต้องเคยไปแคลการีป่ะครับผมแว
ยังเลยอยากไปมาก
สวยมากแบมสวยมาก
อุ้ยพี่ต้องไปนานแล้วก็แบบ
นี่เด็กๆไปเลยอ่ะ
อยากไปมาก
มูสเดินข้างถนนเลย
ต้องไปยังไงพี่ก็ต้องไป
หมีด้วย
แล้วก็อะไรหมาเลียผา
ยังไงก็มาถึงอีก area หนึ่งแต่เมื่อกี้เห็นเขาเขียนป้ายว่า
หิมะเต็มเลย
chain up area หมายถึงอะไรคะ
มันก็หมายถึงว่าให้เปลี่ยนโซ่เอ่อล้ออะใส่บางทีหิมะมันมามันไม่ใช่แค่นี้นะคะ มันมันเยอะมากคือแบบถ้าขับรถล้อทั่วไปก็ ชนแหลก
คือมันจะลื่นสไลด์มาก
เบรกไม่ได้ใช่ เพราะฉะนั้นเขาให้ใส่โซ่ให้เป็นให้แบบเป็นเรื่องเป็นราวให้เรียบร้อย
อืม เพราะตอนนี้ข้างทางก็เริ่มเป็นหิมะแล้ว
หิมะเต็มแล้วค่ะ นี่นี่เบามากนะคะ ปกติคือบางทีถ้าหิมะลงหนักๆเขาปิดถนนเลยนะคะ เส้นนี้คือขับไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่ามันหนักมาก
โอเค แต่นี่เรากำลังขึ้นเขาก็ใกล้วิสเลอร์เข้ามาแล้ว
ใช่ใกล้มากละอีกนิดนึงก็ถึงละ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาภาพมาฝากต่อตอนถึงวิสเลอร์นะ
จ๊ะเอ๋ ค่ะ
มีแดดอีกครั้งหนึ่ง ก็บนเส้นทางมันจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเราผ่านไปตรงช่วงไหนที่มันแบบว่า foggy หน่อย มันก็จะดูเมฆหมอกคลุมเป็นแบบอีกบรรยากาศหนึ่งพอหลุดออกมาจากเมฆก็กลายเป็นสว่างไสวสวยงามอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าทางก็โล่งมาก ขับสบายๆ ไม่รีบ เราก็ไปกันแบบสวยๆ โอ้ยกำลังจะลอดใต้ท้องช้าง ไหมคะ นี่ สวยๆ สวยๆ นะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูผู้ชายที่เขาเล่นสกีลงมา แต่ละคนก็จะดูแบบ แบบนักกีฬาน่ารักหล่อๆ ให้กระเทยใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับกันอย่างนี้ แต่ตอนนี้อากาศดี วันนี้ถือว่าเรามาถูกวันมาก แต่เราก็ดู forecast กันแล้วว่าฝนจะไม่ตก แต่ที่นี่ก็จะเสียตรงที่ว่า เดี๋ยวสามสี่โมง
อุ๊ยสีฟ้าสวยใช่
เออ ฟ้าและท้องทะเลกับลม พระเจ้านั้นรู้ มันรู้ว่ามีสิ่งเดียวคือเธอนั้น โอ้โหนิ่มมากเลยอะรถคันนี้ firm มากเลยไม่มีแบบ สายดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยแล้วมัน
ว่าหนูว่า
ทำไมตอนเจคอรี่ขับแล้วมันซ้ายสาย
ก็
ก็หนูขับไม่เป็นไงขับไม่เก่งอ่ะ
มันไม่สายเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ ก็เนี่ยพี่ก็แบบรถตัวเองก็แบบ firm มากแบบพี่ขยับพวงมาลัยนิดเดียวอ่ะมันก็ curve แล้วอะ เนี่ยไปตาม curve เนี่ยพี่ก็ขยับนิดเดียวเอง
ก็บอกแล้วหนูต้องไปขับรถแข่ง
ไม่ไหวนะพี่ว่าหนูชนตั้งแต่ตอนออกตัว
มีอะไรจะเล่าไหมให้ให้ ท่านผู้ชม
มีมี่มีมี่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่ามาครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะวิสเลอร์
อ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สามค่ะ
หันไปจับหน้ามีมี่หน่อยค่ะมีมี่คนสวยอยู่ข้างหลัง อยู่เบาะหลังตอนนี้มีมี่น่าจะรู้สึกดีขึ้นนิดนึง
ไม่อ้วกแล้วเนาะ
ตอนแรกรู้สึกมึนหัวแล้วไม่มี พลังมากค่ะตอนนี้
ไม่มีอารมณ์จะตอบ
ใช่ มาครั้งที่สามแล้ว
อืมหนูได้ขึ้นไปเล่นสกีไหมคะ
ไม่เคยค่ะไม่เคยเลยเคยเดินแต่เออครั้งแรกไปมาเดทกับสามีเก่า
อุ้ยที่นี่
เออไปเดิน snowshoe เฉยๆค่ะ
อ่าก็คือมาพักค้างคืนที่วิสเลอร์
ใช่ ใช่คืนหนึ่งไปเดิน snowshoe แล้วกลางคืนก็ไปดูอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจ๊ไฟ เขาจะมีแสดงไฟ สีแสงไฟสีเสียงกลางคืนด้วยที่
อ๋อ
แสงสี
วิสเลอร์
เออเออ
เสียง
แสง
เออใช่ใช่
แสงสี
สีเสียง
ใช่
เสียง
ใช่
อ๋อช่วงนั้นเดือนอะไร
summer
ไม่ไม่ไม่ค่ะช่วงไม่
summer
summer ช่วงนี้แหละค่ะกุมภา
เอาเหรอ
ช่วงกุมภาใช่มี
เอามีด้วยเหรอ
โอ้ย
ถ้าจะไม่ผิด
หิมะยังไม่ละลายเลยข้างๆถนนเมื่อกี้
ใช่แต่ทางดีมากตัดสวยมาก แต่ถ้า snow ช่วง snow ก็ไม่น่าขับมาเหมือนกันเนาะ
อืมไม่ได้เขาอันตรายต้องใส่ snow ไอ โซ่อะค่ะ
อ๋อเป็นเป็นล้ออีกแบบหนึ่งเป็น wheel อีกแบบ
ใช่ อืมแล้วตรงนี้เหลือหิมะเยอะมาก
ตอนนี้เขาขึ้นป้ายจำกัดความเร็วแปดสิบแล้วเราก็ต้องลดความเร็วนิดนึง
ระวังดินถล่มด้วย
อุ้ย <laughs> พูดให้ นึกว่าแบบว่าระวังจะเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยระวังดินถล่มเอา
ก็ดูสิหน้าผาทั้งนั้นเลยอะ
มันคงไม่ถล่มลงมาตอนนี้หรอกค่ะ แต่ก็ ไม่เป็นไรอย่าประ ประมาท